มาดูแนวทางการแก้คันเกียร์รูดหลวม วิธีการนี้สามารถนำไปใช้ได้กับคันสตาร์ทด้วย โดยวิธีนี้จะไม่ใช่หลักการเชื่อมนะครับ เราจะไม่เชื่อมชิ้นส่วนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ทุกท่านนะ วิธีการทำนะครับให้เรานะครับดันแป้นคันเกียร์หรือว่าแป้นของคันสตาร์ทขึ้นมาเสมอแกนเพลาหลังจากนั้นก็เจาะลงไประหว่างเส้นรอยต่ออย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ เวลาเราเจาะลงไปเราต้องวัดขนาดสว่านด้วยนะครับ ขนาดกี่มิลเราก็ไปหาสลักหรือว่าหาน็อตนะครับ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ มาสวมเข้าไปนะครับ เมื่อเราเจาะรูละได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการนะครับใส่สลักเข้าไปนะครับ ทุกท่านนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ ตรงนี้เราไปได้ตะปูคอนกรีตขนาด 3 มิลมานะครับ ทุกท่านเมื่อเราใส่เข้าไปแล้ว เราก็ทำการขันน็อตบีบนะครับ เมื่อเราขันน็อตบีบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับว่าก่อนและหลังที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ ความแตกต่างมันแตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ ภาพก่อนทำการแก้ไขนั้นนะครับ ไม่ว่าจะใส่น็อตหรือไม่ใส่น็อตมันก็หลวมแบบนี้นะครับ อันนี้แก้ไขแล้วไม่หลวมนะ